สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการทำชูโรส โดยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการทำนะครับ อันนี้เป็นชูโรสที่เราซื้อมาเป็นชูโรสสำเร็จรูป ซื้อมาจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ครั้งที่เราทำไปทีหนึ่งนะ โดยใช้กระทะ แต่คราวนี้เราได้ หม้อทอดไร้น้ำมันมา เราจะลอง ทำตัวนี้ดูว่า
ไม่ใส่
รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราได้เอาตัวชูโรสเนี่ยทาเนยแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อทอดแล้ว ใช้เวลา 15 นาที ผลออกมา ยังไม่ค่อย
ยังต้องกลับอีกล่างอีก
หอมเท่าไหร่เราต้องกลับมันก่อนโอเค
ไม่ต้องกลับอีกด้านค่ะ
กลับอีกด้านหนึ่งนะครับ
อันนี้เราใช้เนยฝรั่งเศสในการ เคลือบด้วย
ค่าเนยแพงกว่าค่าชูโรสหรือเปล่าเนี่ย
yes <laughs> เอานะดูแล้วท่าทางจะอร่อยนะ เขาบอกให้กลับข้างค่ะ
โอเคกลับด้านก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอีกรอบนึงเมื่อกี้ใช้เวลา 15 นาทีด้วยความร้อน 160 องศา
ใช่ครั้งนี้น่าจะต้องอีกสัก 10 นาที
อันนี้เราก็ใส่เพิ่มไปอีก
เดี๋ยวลอง5ก่อนเนาะ
5 นาที แล้วก็มาดูผลงานกันครับ โอเคครับ หลังจากผ่านไป 5 นาทีเรามาดูผลงาน โอ้ สีสันสวยงาม
ขอเทสนะ
ได้ไหมได้ไหม
อีกสัก5 นาที
เอา
ค่ะ เกือบได้ละ
ยังไม่กรอบใช่ไหมยังนิ่มอยู่
มันได้แล้วนะ มันก็ได้แล้วนะ หรือจะลอง ได้แล้วล่ะนะ แต่สีมันยังไม่ค่อยสวยเอา อีกขออีกสัก5
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
นาที
ระหว่างรอชูโรสเรามาชงกาแฟก่อนครับ เราใช้กาแฟจาก The Capsule Company นะฮะ มาใช้กับกาแฟ โดเช่ ปุ๊บ มา 4 ขีดพอ น้ำออกมาดีครับไม่ล้น โอเค เดี๋ยวรอกลับมาดู ชูรสกันต่อครับ โอเคครับ หลังจากผ่านไปอีก 5 นาที
สวยแล้ว
โอเค สีออก
ทองทอง
เหลืองทองๆแล้วน่าจะใช้ได้
ทีนี้เราก็
ใช้ได้เรามาคลุกน้ำตาล
น้ำตาลนี่พอดีเมื่อกี้ทำเนยละลายไว้ มันอาจจะแบบไม่โฟลว์มาก แต่เสียดายเนย ไม่ต้องหวานมากนะคะ พอมีความหวานนิดนึง ใส่เข้าไป ตอนที่มัน ซื้อมามันอาจจะแตก
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคครับผลงานออกมาแล้วนะครับ
ก็ลองกินอันนี้ดูก่อน
เรามาดูรสชาติของการทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน มันจะอร่อยเหมือนทอดน้ำมันไหม แต่การทอดน้ำมันน่าจะอร่อยกว่าแหละ โดยความเป็นจริง แต่ว่าเพื่อสุขภาพ เราก็ลองดูครับ
แค่เนี้ยเหรออบแค่เนี้ยเหรอ
กรอบแต่ข้างในยังนิ่มๆนิดๆ รสชาติอาจจะเค็ม เพราะว่าเค็มเนย เดี๋ยวจะลองดูวิธีการทอดน้ำมันทีนะครับ มาเปรียบเทียบรสชาติกัน เนื้อของมัน มันจะไม่ฟูเหมือนใช้น้ำมันทอดฮะ มันก็จะกระด้างกระด้างนิดๆ เดี๋ยวลองมาดูของทอดนะครับ ว่าต่างกันไหม มาแล้วครับ เราทอดชูโรสโดยการใช้น้ำมันนะครับ น้ำมันเยอะมาก อันนี้คือ อ้วนแน่ๆ เดี๋ยวค่อยกินยาลดคอเลสเตอรอลตาม น่าจะอร่อยกว่านะ มีน้ำมันเข้ามาด้วย โอเคครับ อันนี้ผลงานจากการทอดด้วยกระทะและน้ำมันนะครับ จะเห็น เดี๋ยวลองชิมดูความแตกต่าง กรอบ อร่อย หอม สรุป หม้อทอดและน้ำมัน คงไม่ได้ใช้สำหรับชูโรส ใช้น้ำมันเหมือนเดิมแหละครับ อร่อยกว่าเยอะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ